ไข่ก็ไม่ต้องสุกมากนะคะ เพราะว่าตักนี้ลงไปมันก็จะสุกอีกค่ะ มันก็จะอร่อยนะคะ หอมเครื่องสมุนไพรค่ะ ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบาย และสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ครูตั๊กก็มีเมนูมาฝากเมนูง่ายๆแสนง่ายนะคะ เมนูง่ายๆที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ยค่ะ วันนี้ครูตั๊กจะมาทำเมนูต้มแซ่บไข่ดาวน้ำนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมีไข่ใช่ไหมครูตั๊กจะทำไข่แค่4ฟองนะคะ ต้มแซ่บก็เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หอมแดง แล้วก็พริกแดงจินดา แล้วก็ครูตั๊กเห็ดนะคะ ครูตั๊กว่าจะใช้เห็ดไอ้ ฟางก็หาซื้อไม่ได้ก็เลยได้เห็ดเนี่ยค่ะ เห็ด
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นออริจิอะไรคะเนี่ยค่ะ แล้วก็เห็ดอะไรเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ ไม่เป็นไร
เรียกไม่ถูก
แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้ต้มแซ่บก็คือ ใบผักชีฝรั่ง นะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก มะนาว นี่นะคะ แล้วก็พริกป่น น้ำปลา แล้วก็เดี๋ยวครูตั๊กจะมาดู ทำไข่ดาวน้ำให้ดูนะคะ เทคนิคไข่ดาวน้ำก็ก่อนอื่นครูตั๊กจะใส่น้ำส้มสายชูลงก่อนนะคะ ตั้งน้ำแล้ว เดี๋ยวขอเติมน้ำนิดนึงเพราะน้ำมันน้อยไป น้ำมันน้อยไปเพิ่มน้ำหน่อย นะคะ ขณะที่ครูตั๊กรอน้ำเดือดนิดหนึ่งครูตั๊กก็เตรียมน้ำที่จะเอาไข่ดาวน้ำมาแช่เย็นไว้ก่อนที่จะนำไปทำต้มแซ่บนะคะ พอทำจากกระทะแล้วครูตั๊กก็จะมาแช่น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นธรรมดาเนี่ยนะคะ โอเคค่ะครูตั๊กก็จะตอกไข่หน่อย ตอกไข่ไว้ก่อนนะคะ เมนูง่ายๆ ไข่ที่บ้านเรามีนะคะ ก่อนที่จะไข่ดาวน้ำครูตั๊กขอเติมน้ำส้ม1ช้อนชานะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำส้ม
ใส่ชู
สายชูนะ 1ช้อนโต๊ะ คนนะคะ คุณตั๊กก็จะเทลงเลยนะคะ ไข่ ไข่ดาวน้ำครูตั๊กนะคะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ ค่ะ ครูตั๊กก็จะไปแช่เย็นนะคะ นะคะ ค่อยๆเทนะคะ มันเกาะกัน
ตะล่อม
แต่ล่อมค่ะ แต่ล่อมไข่ ลูกนี้จะสวยหน่อย แต่มันก็จะสุกมันก็จะลอยขึ้นมานะคะ ลูกนี้น่าจะสวยหน่อย ค่ะ ลูกต่อไปนะคะ ไฟปานกลางไปหาอ่อนนะคะตอนนี้ ลูก
ค่อยๆค่อยๆต้องทนุถนอม
ค่อยๆค่ะ ทนุถนอมไข่ไม่ให้แตกนะคะ <laughs> ลูกนี้น่าจะสวยอยู่ ลูกนี้น่าจะสวย สวยนะลูกนี้ ค่ะลูกนี้สวย ไข่ดาวน้ำ สวยค่ะ นี่ ค่อยๆลอง เดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมานะคะ ลูกนี้ก็สวย จะได้ไข่ขาว
ไข่ดาวน้ำ
ไข่ดาวน้ำ เห็นไหม ได้4ฟอง น้ำหม้อเดือดแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะใส่พวกเครื่องนี่ค่ะต้มแซ่บนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เติมเกลือไปนิดหนึ่งค่ะ ไป ปลายช้อนนะคะนิดหน่อยพอ คุณ ไข่เราสุกแล้วนะคะคุณตั๊กจะมาปรุงข้างนอกนะคะคุณตั๊กก็ ไปต้มเครื่องสมุนไพรให้มันหอมก่อนนะคะ เครื่องสมุนไพรนะคะน้ำร้อนมากนะคะแล้วก็จะใส่เห็ดนะคะ ตัดเห็ดนิดนึง ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ คุณตั๊กก็จะปรุงข้างนอกนะคะต้มเห็ดให้เสร็จนะคะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากน้ำมะขามนะคะ ตักใส่น้ำมะขาม ช้อนครึ่งนะคะ ตามด้วยมะนาว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ ช้อน 2 ช้อน แล้วตามด้วยพริกนะคะ พริกโขลกนะคะ ก็คนเข้าให้กันนะคะ ต้มแซ่บมีแค่นี้ค่ะ คุณตั๊กก็จะ เอาไข่ดาวน้ำนะคะ วางไว้ วางไว้ ตามด้วยนะคะ คุณตั๊กก็จะใส่นี่ค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นต้มแซ่บไข่ดาวน้ำนะคะปรุงไว้ตรงนี้แล้ว นะคะ ไข่ก็ไม่ต้องสุกมากนะคะเพราะว่าตักนี้ลงไปมันก็จะสุกอีกค่ะมันก็จะอร่อยนะคะ หอมเครื่องสมุนไพรค่ะ สมุนไพรทั้งนั้นค่ะ พอค่ะ คุณตั๊กก็จะใส่พริกป่นนะคะ ต้มแซ่บก็จะมีพริกป่น ใส่2ช้อนชาฮะ ถ้าใครมีข้าวคั่วก็ใส่ได้นะคะแต่คุณตั๊กก็ไม่ ใส่นะคะ ที่บ้านเราก็มีข้าวคั่ว
แต่
แต่ว่าสูตรไม่ใช่สูตรอีสานจริงๆนะต้มแซ่บเนี่ยไม่ค่อยใส่ข้าวคั่วนะ
<coughs> ชอบอย่างนี้
แต่กรุงเทพมาดัดแปลงอีกทีหนึ่งแต่ของเราก็ต้มแซ่บก็จะมีประมาณนี้นะคะ คือข้าวคั่วเนี่ยก็จะใส่คนกรุงเทพทำเขาก็จะใส่แต่เราไม่ใส่นะคะอีสานจริงๆเขาจะไม่ใส่ข้าวคั่วนะคะ ค่ะโอเคค่ะไข่ดาวน้ำคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณตั๊กก็จะขอชิมหน่อยนะคะ ต้มแซ่บไข่ดาวน้ำนะคะ นี่ค่ะ ไข่ไม่แตกนะคะมันก็จะได้ความร้อนจาก น้ำที่เรา ทำนะคะ นี่นะลูกตั๊กจะตักไข่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะสุกนิดนึง ไข่ดาวน้ำ คุณตั๊กจะ ชิมนะคะ รสแซ่บมากเลย คุณตั๊ก จะเอาเคล็ดลับมาฝากนิดนึงเอา น้ำตาลนี่ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวจะให้มันรสแซ่บนัวขึ้น น้ำตาล มะพร้าวค่ะใส่นิดนึง นะคะ
อืม ปรุงให้มันกลมกล่อมขึ้น
ให้มันนัวขึ้น ให้มันนัวขึ้น เปรี้ยวแล้ว โอเคแล้วค่ะ น้ำ นี่ค่ะไข่ยังเป็นไข่ดาวน้ำอยู่นะคะเนี่ย หอมมากเลยนะคะต้มแซ่บไข่ดาวน้ำนะคะ ต้มแซ่บไข่ดาวน้ำคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ FC แซ่บมากเลยแซ่บถึงใจค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายเมนู ครอบครัวของเรานะคะ ครอบครัวของเราชอบแบบทำอาหารหรือทำเมนูง่ายๆที่สามารถทานได้ในบ้านนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ
พี่โดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ น้องสวัสดี
หิวข้าวยัง
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสิ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
นี่ฮะ พี่โดกินอะไรเนี่ยข้าวผัด
กะเพราไก่
กะเพราไก่ กับอะไร ต้มแซ่บไข่ดาวน้ำนะเคยกินไหม ต้มแซ่บไข่ดาวน้ำแล้วก็อันนี้อยู่อีกคลิปหนึ่งนะฮะ ปลากระบอกทอดน้ำปลา
นะฮะ
คุณตั๊กตักให้พี่โดโด้กินกับ
กิน
ข้าวผัดเลยต้มแซ่บ พี่โดโด้เขาช้อนกับช้อนนี่ยังอ่ะ
ช้อน
แม่ตักให้นะ
ให้คุณแม่ตักให้ เอาไข่สวยๆ พี่โดโด้รอแล้ว ไข่ดาวน้ำ
ยังเป็นลูกอยู่นะฮะ
เอาน้ำซุปเยอะๆพี่โดโด้เขาชอบ ซดน้ำเยอะๆ
หอมแดงเลยนะพี่โดนะ
กินหมดแหละ
ตักเลยลูก ต้มแซ่บลูก
ท่าทางอร่อยมาก
ต้มแซ่บ
คุณตักตักให้ตักเดี๋ยวแตกหมด
เห็นนะคะ
เราตักชิมกันคนละถ้วยเลย
คนละฟองเลย
หอมนะ
หอมมากนะคะต้มแซ่บนะคะ
แต่อันนี้เราก็ทำรสแบบละมุนละมุนหน่อยใช่ไหมคุณเห็นคุณปรุงไม่แซ่บเซบอะไรขนาด ใส่พริกไม่มาก
มากเท่าไหร่พอทานได้
เพราะมันไข่มันต้องให้แบบละมุนละมุน เดี๋ยวชิม ครับชิม
FC มาทานด้วยกันนะคะ
ไข่ดาวน้ำ สดเลย ปรุงแบบรสละมุนละมุนฮะ ไข่ ของผมมันยังเป็นผมมันเป็นยางมะตูมกำลังดีผมชอบแบบนี้
อร่อยไหม
รสคล่องคออร่อยมาก
พี่เลือกอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
ครับ
ต้มแซ่บอะไร
ต้มแซ่บไข่ดาว ไข่ดาวน้ำ
ต้มแซ่บไข่ดาวน้ำนะ แม่ชิมของโดโด้ดิมันอร่อยไหม
เป็นเมนูสุขภาพได้นะฮะอันเนี้ย เพราะมีสมุนไพรเนี่ยผมกินหอมแดงเป็นหัวหัวเลย มีสมุนไพรมีข่าตะไคร้
FC ลองไปทำทานนะอร่อยมากค่ะมันละมุนละมุน มันนัวๆไหม
อร่อย ซดแล้วหยุดไม่ได้อ่ะ
ช่วงนี้กินแต่สมุนไพร
กินแล้วแบบมันเนี้ย มันแปลว่ามันไป ล้างคอ มันถึงเครื่อง ครูตั๊กเอาเลยผม นี่เห็ดครับเห็ด
สำหรับต้มแซ่บไข่ดาวน้ำนะคุณตั๊กฝาก FC นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณตั๊กด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณตั๊กในการทำเมนูต่อๆไปนะคะแล้วคุณตั๊กจะทานเผื่อนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะ FC ที่คอมเมนต์มาคุณตั๊กก็น้อมรับเพื่อที่จะทำมี FC คนหนึ่งบอกให้คุณตั๊กทำอ่อมหอย คุณตั๊กก็ไม่รู้จะไปซื้อหอยที่ไหนเดี๋ยวลองดูนะคะถ้ามีนะคะ
หอยกรุงเทพบางทีไว้ใจไม่ได้
คือถ้าอ่อมหอยนานะคุณตั๊กทำเป็น
ใช่ คือต้องไปต่างจังหวัดแล้วเราแบบไปหาเองหรือว่าไปน้ำมันสะอาด
ไปหอย ใช่ใช่แต่กรุงเทพคุณตั๊กไม่แน่ใจว่ามันมีไหมหอยแต่หอยทะเลมีแน่นอนแต่ว่าหอย
ใช่ มีแต่เราก็ไม่มั่นใจนะมันไปในคลองไหนก็ไม่รู้
แต่หอยนาเนี่ย คุณตั๊กเดี๋ยวจะติดเมนูไว้นะถ้ากลับอุดรหรืออะไรเนี่ยเมื่อไหร่นะคุณตั๊กจะไปซื้อตามชาวบ้านเขาน่ะ
ใช่ เมนูนี้ต้องรอ ออกเดินทางฮะแล้วเดี๋ยวหา
เดี๋ยวหาทำให้นะคะ
ตามต่างจังหวัดหอยนาเนี่ยไปเอาจากนาเลยมันถึงจะมั่นใจเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ยังไงคุณตั๊กก็ฝาก FC นะคะขอมาค่ะคุณตั๊กก็จัดสรรให้นะคะว่าจะทำเมนูอะไรบ้างนะคะค่ะคุณตั๊ก
ครับ ฟิวโด อร่อยมาก ไม่พูดไม่จาเลย
ยังไงคุณตั๊กก็ ฝาก FC นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเมนู
ครับ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ไข่ดาวน้ำนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะ FC ที่ให้กำลังัใจกันนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
คร บ ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
พี่โดครับ สวัสดีครับ
ทำมานี่สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย